สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านทั่วประเทศด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านทั่วประเทศด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์นะครับ ที่พี่ๆได้ถามกันมาทาง อ่า YouTube นะครับ ที่ผม ทำคลิปรถแท็กซี่ป้ายแดงกับมือสองต่างกันยังไงครับ มีพี่ๆสนใจที่ออกรถป้ายแดงเยอะมากนะครับผม แล้วก็ทั้งที่มาจองแล้วแล้วก็ที่ถามมาครับว่าออกรถยากไหมครับ ออกรถที่เราไม่ยากนะครับ เดี๋ยวมาผมจะอธิบายอย่างละเอียดนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือออกรถที่เรานะครับ ก็คือ ใช้เงินดาวน้อย ใช้เงินดาวน้อยมากนะครับ ก็คือ จากเมื่อก่อนนะครับ ย้อนไปเมื่อก่อนก่อนโควิดนะครับ ออกรถแท็กซี่ป้ายแดงนะครับ คันหนึ่งคันหนึ่งนะครับ ต้องมีเงินดาวอยู่ที่หนึ่งแสน ต้นๆนะครับ แต่ตอนนี้ปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คืออยากให้พี่ๆได้ได้รถถ้าป้ายแดงไปใช้รถสภาพ ดีๆไปใช้ไม่ต้องขับไปซ่อมไปนะครับ ก็คือ ดาวเริ่มต้นก็คือ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามสถานการณ์ครับ แต่ตอนนี้ยังมีโปรอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ ข้อที่สองนะครับ ก็คือข้อดีข้อนี้เลยนะครับผม คือเราต้องเราได้ผ่อนเป็นรายเดือนนะครับ ข้อดีของผ่อนเป็นรายเดือนคือมันไม่บีบตัวเองมากนะครับ ไม่ต้อง วิ่งหาเป็นรายวันต้องว่าวันนี้จะได้ไม่ได้นะครับ ข้อดีของรายเดือนคือบางทีต้นเดือน เราขับแล้วมันเงียบนะครับ เราก็สามารถไปปั่นเอากลางเดือนปลายเดือนได้นะครับผมก็มีเวลาหายใจมีเวลากลับบ้านต่างจังหวัดไปดูไร่ดูนาไปหาพ่อหาแม่ได้นะครับผม แล้วก็ ข้อต่อมานะครับก็คือ ออกรถแท็กซี่ป้ายแดงนะครับ ก็ ใช้ใบขับขี่สาธารณะนะครับ ที่ไม่หมดอายุนะครับ ใบขับขี่ประเภทหนึ่งประเภทสองประเภทสามประเภทสี่ระบุทุกประเภทนะครับ ออกออกรถได้หมดนะครับผม แล้วคือข้อต่อมาคือ ออกรถแท็กซี่ที่เราครับบ่ต้องใช้คนค้ำนะครับ เมื่อก่อนนี่ ต้องใช้คนค้ำหนึ่งคนนะครับ ที่มีรายได้ หมื่นห้าขึ้นไปนะครับ หรือรายได้หมื่นห้าครับ แต่ ตอนนี้คือไม่ต้องใช้คนค้ำแล้ว พี่ๆบางทีอยากจะมีรถคันหนึ่งนะครับ บางทีญาติพี่น้องหรือว่าคนใกล้ตัวก็ไม่อยากค้ำให้นะเขาไม่อยากมาร่วมรับผิดชอบด้วยหรือว่าอะไรที่เขาคิด ไปต่างๆนานาครับ คือตอนนี้ก็ตัดตรงนั้นไปแล้ว ข้อดีเลยครับพี่ๆที่หารถอยู่ก็รีบเลยนะครับผมไม่ว่าจะมือสองหรือป้ายแดงที่ผมก็คือ ไม่ต้องใช้คนไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ แล้วก็ข้อต่อมาคือ ได้ รถแท็กซี่ที่เป็นเขียวเหลืองแท้นะครับ ข้อดีของรถแท็กซี่เขียวเหลืองก็คือค่าใช้จ่าย มันไม่เยอะนะครับ เวลาปลดป้ายมันก็ถูกด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญคือในสำเนารถนะครับ ตรงผู้ครอบครองมันจะเป็นชื่อเรานะครับเป็นผู้ครอบครองหรือเราสบายใจได้นะครับ ตรงนี้เหมือนเราซื้อกับไฟแนนซ์ที่ตามธนาคารทั่วไปนะครับ ก็คือชื่อเราเป็นชื่อเป็นผู้ครอบครองนะครับ นี่แหละครับข้อดี ที่ออกรถที่ผมก็คือหนึ่ง ดาวถูกเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพัน นะครับสองใช้ ใบขับขี่สาธารณะนะครับ ที่ยังไม่หมดอายุ สามก็คือผ่อนเป็นรายเดือนนะครับ สี่บ่ต้องใช้คนค้ำ บ่ต้องใช้คนค้ำไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ข้อต่อมาคือ ไม่เช็คแบล็คลิสต์นะครับผม ข้อดีข้อดีก็คือ ไม่เช็คแบล็คลิสต์ก็คือติดแบล็คลิสต์มาหรือว่าเคยคืนรถหรือว่ามีธุรกรรมที่ทำให้ติดแบล็คลิสต์มาครับ สามารถออกรถที่เราได้เลยครับ ไม่เช็คแบล็คลิสต์นะครับผม ไม่เช็คแบล็คลิสต์พี่ๆที่ติดแบล็คลิสต์มาออกรถที่ผมได้นะครับ นี่นะครับข้อดี รีบเลยนะครับ ตอนนี้คือ ออกรถป้ายแดงนี่ ดาวดาวน้อยกว่าเมื่อก่อนนะครับ จากดาวต้องมีเงินแสนต้นๆ ตอนนี้สี่หมื่นเก้าก็ออกรถได้แล้วครับ ไม่เช็คแบล็คลิสต์ ไม่ต้องใช้คนค้ำผ่อนเป็นรายเดือนนะครับ มีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยครับ ออกง่ายมากจากผมขายรถแท็กซี่มาเกือบเป็นสิบปีนะครับ ก็คือช่วงนี้ออกรถง่ายที่สุดแล้วครับผม ทั้งมือสองทั้งป้ายแดงเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ใช้คนค้ำไม่เช็คแบล็คลิสต์ผ่อนเป็นรายเดือนนะครับผม พี่ๆสนใจ ที่จะออกรถแท็กซี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายแดงหรือมือสองนะครับ ก็ แนะนำให้แอดไลน์ผมมานะ เพราะว่าผม จะสะดวกตอบไลน์ไปนะครับ แอดทิ้งข้อความมาแล้วกันนะผมตอบกลับไปนะครับผมพอดีผมรับโทรศัพท์หลายเครื่อง ทั้งซื้อรถด้วยอะไรด้วยนะครับ ให้พี่ๆแอดไลน์มานะครับ เดี๋ยวผมตอบตอบกลับไปนะครับผม ฝากติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับผม ข้อมูลดีๆ หรือว่าความรู้ดีๆที่ผมจะให้ทาง YouTube นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ